ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอด่านมะขามเตี้ย ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลด่านมะขามเตี้ย อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นที่ดินสาธารณประโยชน์ มีพื้นที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ไร่ อยู่ร่วมกับห้องสมุดประชาชนอำเภอด่านมะขามเตี้ย ตั้งแต่ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และมีบุคลากรทั้งสิ้น เก้า คน มีข้าราชการครูจำนวน หนึ่ง คน ครูกศน.ตำบล หก คน ครูอาสาสมัครกศน.จำนวน หนึ่ง คน และบรรณารักษ์อัตราจ้างจำนวน หนึ่ง คน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอด่านมะขามเตี้ย มีการดำเนินงานตามพรบกรมส่งเสริมการเรียนรู้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้ง สาม รูปแบบ ดังนี้ ด้านการเรียนรู้ตลอดชีวิต ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอด่านมะขามเตี้ย มีการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ดังนี้ มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมรักการอ่าน โดยมีการหมุนเวียนหนังสือ และการจัดกิจกรรมต่างๆ ให้กับบ้านหนังสือชุมชน เพื่อพัฒนาตนเอง นำหนังสือ วารสาร นิตยสาร ออกบริการให้กับประชาชนชาวตลาด การดำเนินการจัดบอร์ดนิทรรศการ เนื่องในวันสำคัญต่างๆ การดำเนินงานการส่งเสริมการอ่าน และการเรียนรู้ออนไลน์ พร้อมทั้งมีการประชาสัมพันธ์กิจกรรม การดำเนินงานของห้องสมุดประชาชน และแนะนำหนังสือผ่านสื่อออนไลน์ ด้านการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอด่านมะขามเตี้ย มีการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ดังนี้ การจัดกิจกรรม ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน โดยมีการสำรวจความต้องการของประชาชนในพื้นที่ เพื่อได้ดำเนินการจัดกิจกรรมให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ และตรงตามความต้องการของคนในชุมชน เช่น แปรรูปผลผลิตจากกล้วย การทำพรมเช็ดเท้า การแปรรูปสมุนไพร วิชาการทำขนมไทยจากกล้วย เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต เพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกิจกรรม การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการนิเทศติดตาม พร้อมทั้งมีการสำรวจสภาพปัญหา และนำข้อเสนอแนะมาปรับปรุงในการดำเนินกิจกรรม เพื่อให้กิจกรรมบรรลุเป้าหมาย ด้านการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอด่านมะขามเตี้ย มีการดำเนินงานด้านการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ดังนี้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอด่านมะขามเตี้ย มีศูนย์การเรียนรู้ตำบล จำนวน สี่ แห่ง และศูนย์การเรียนรู้บ้าน จำนวน สอง แห่ง โดยมีการจัดการศึกษาตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมศึกษาตอนปลาย มีการดำเนินการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนของสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ มีการดำเนินกิจกรรม พัฒนาคุณภาพผู้เรียน เช่น โครงการอบรมประวัติศาสตร์ชาติไทย และสืบสานวัฒนธรรมไทย โครงการอบรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ในการป้องกันและต่อต้านการทุจริต โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข เป็นต้น โดยสถานศึกษามีการดำเนินงานขององค์กรนักศึกษา และชมรม To be Number One มีการประชุมวางแผนการดำเนินกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมการแสดงเซิ้งไม้ไผ่ ร่วมกับกาชาดจังหวัดกาญจนบุรี ในงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแคว กิจกรรมการออกแบบเสื้อชมรม To be Number One เพื่อจัดตั้งกองทุน เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีการจัดเทียบระดับการศึกษาให้กับประชาชนที่สนใจ ในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมศึกษาตอนปลาย อีกด้วย จากการดำเนินงานที่ผ่านมา ทำให้ผู้เรียนของสถานศึกษา คือ นายณัฐกิจแก้วน้อย ได้รับคัดเลือกเด็กและเยาวชนดีเด่น เด็กและเยาวชนที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลพระราชทาน เด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ ด้านการพัฒนาสังคม ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของเด็กและเยาวชน รางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นอกจากนี้สถานศึกษายังได้รับรางวัล เสมาปปส ประเภท ผลงานดีเด่นระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สถานศึกษาต้นแบบระดับภาค ที่นำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปบูรณาการในการจัดการเรียนการสอนของสถานศึกษาในพื้นที่สำนักงานศึกษาธิการภาคกลาง ประจำปี งบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลองค์กรนักศึกษา กศน.อำเภอด่านมะขามเตี้ย มีผลงานดีเด่นประจำปีการศึกษา สองพั ห้าร้อยหกสิบห้า ระดับดีเยี่ยม รางวัลสถานศึกษาที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกโรงเรียน เอ็นเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฉลี่ยทุกระดับสูงสุด และได้รับรางวัลการปฏิบัติงาน สกรดีเด่นระดับภาคกลาง ประเภท ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นอกจากนี้ยังได้รับรางวัลที่หนึ่ง สกรดีเด่นระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาขา สถานศึกษา สกรระดับอำเภอดีเด่น รางวัลชมเชย การประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์ ไซโชว์ ระดับประเทศ นักศึกษาสกร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากการดำเนินงาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอด่านมะขามเตี้ย ได้สำรวจสภาพปัญหา อุปสรรค ในการดำเนินงาน มาวิเคราะห์เพื่อหาแนวทางในการจัดกิจกรรม แล้วนำมาวางแผนการดำเนินงาน สอดคล้องกับพรบส่งเสริมการเรียนรู้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยการจัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ สาม รูปแบบ คือ การเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ และสนับสนุนการเรียนรู้ในรูปแบบอื่นที่ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชน
นอกโรงเรียนที่เราได้เรียนได้รู้ โลกคือครูผู้ทำให้เรารู้ว่า ฝันที่เราใฝ่ ใจที่เราฝาก มาถึงเวลา นี่คือวันของเรา นี่คือนาทีของเรา ได้เวลาที่เราจะพิสูจน์ใจ ว่าสุดยอดกศน เรียนอยู่นอกโรงเรียนแล้วไง การศึกษาในหัวใจ จะไปให้ถึงเส้นชัยของเรา สุดยอดกศน อยู่ที่หัวใจของเรา ร่วมแสดงพลังให้เขา ได้รับรู้ว่าเราเป็นใคร สุดยอดกศน.